วิ่งไม่ออกควันท่วมครับ แล้วก็บูทไม่ขึ้นครับ
โอเค วันนี้เราจะพามาดูวิธีการแก้ปัญหาของเจ๋งนะฮะรถลูกค้ามีอาการเจ๋งจะสามารถหาเจอไหมโดยที่ผมไม่พูดอะไรเลยเดี๋ยวดูฝีมือเจ๋งก่อนนะฮะนี่กูจะไม่พูดเลยนะ
ควันดำบูทไม่ขึ้น อ้าว นี่ไง ไปลองแป๊บนึงพี่ เดี๋ยวขอลองวิ่งดูก่อน
ได้ครับ
โอ้ควันท่วมจริงว่ะ โอ้ควันออกควัน
รถมีอาการล้อรอบอย่างที่พี่เขาบอกแล้วก็มีควันท่วมเลยแล้วก็เหยียบไม่ออกเลยบูทขึ้นแค่ 10เองปกติ 1.9 มันต้อง20กว่า
อืม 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 ดูเด็กมีควันเปล่า
ไม่มีควันเลย ไอ้28จริงด้วย
เป็นไง
ไอ้โคตรเฟี้ยวเลย
หนึ่งสอง
โอเค
เก่งมากพี่สั่นมากเลยครับ ได้ถ่ายรูปกับพี่
โอ้มือสั่นมือสั่น
ครับ
เหงื่อออกมือเลยเอาใส่หนีเมียมา สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดูวิธีการแก้ปัญหาของเจ๋งนะฮะรถลูกค้ามีอาการเจ๋งจะสามารถหาเจอไหมโดยที่ผมไม่พูดอะไรเลยคันนี้ทำอะไรที่เราไป
Remap
นี่แบบที่เราไปแล้วมีอาการอะไร
บูทไม่ขึ้น
โหไม่ขึ้น
ควันดำเหยียบไม่ออกด้วย
เป็นอะไรนะพี่อาการเป็นอะไรนะ
วิ่งไม่ออกควันท่วมครับ แล้วก็บูทไม่ขึ้นครับ
โอเค เดี๋ยวดูฝีมือเจ๋งก่อนนะฮะนี่กูจะไม่พูดเลยนะเพราะเผลอกูรู้แล้วด้วยแต่กูอาจจะไม่พูดไง
ครับ
ไม่ผมบอกน้องนะไม่ได้พูดกูกับพี่นะ <laughs> พี่เขาขับมาไงพูดเลยแบบพี่จะไม่พูดเลยนะ จะอยู่เฉยๆจะดูความสามารถของแอดมินหน่อยนะว่าพัฒนาหรือเปล่า
ตรงเปื่อยซะด้วย
นี่ลองไปซะด้วย
โอ้โหมีอะไรทอยอินเตอร์น่าจะรั่วมั้ง ควันดำบูทไม่ขึ้น
คือคันนี้นะครับก็เคยมีแบบที่เราไปนะฮะแต่ว่าตอนนี้มีอาการก็เลยมาให้เช็คดูว่าเกิดจากอะไร ก็คือแรกๆมันก็ขับปกติอยู่เนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้มีอาการควันดำแล้วก็วิ่งไม่ออกพี่เขาก็เลยเอามาให้เช็คดู
อ้าว นี่ไง มันต้องเสียบสายลมหรือเปล่า
ไม่ต้องเสียบ <laughs> อันนี้เป็นอย่างนี้
เป็นที่อะไรได้
เอาแล้วเอาแล้วแอดมินเอาแล้ว
เดี๋ยวไปลองแป๊บนึงพี่ เดี๋ยวขอลองวิ่งดูก่อน
ได้ครับ
โอ้ควันท่วมจริงว่ะ โอ้ควันออกควันออกแต่ไม่ได้ท่วมขโมงอะแต่ควันออก ไม่แรงด้วย
รถมีอาการล้อรอบอย่างที่พี่เขาบอกแล้วก็มีควันท่วมเลยแล้วก็เหยียบไม่ออกเลยบูทขึ้นแค่10เองปกติ 1.9 มันต้อง20กว่านะถ้าของเดิม
หมูขึ้น10 เลยเหรอ ก็ไม่น้อยนะ
ทีแรกคิดว่า air flow น่าจะสกปรก
แล้วไงต่อ
แต่พอลองขับดูแล้ว อีกอย่างหนึ่งบางทีมันก็เหมือนมีอะไรรั่ว
ตอนนี้คือคิดไปสองอย่างแล้วทำยังไง จะดำเนินการยังไงต่อ
ก็ถอดแอร์โฟมมาล้างดูก่อนว่ามันสกปรกมากเปล่า
แล้วไงต่อ
แล้วก็ฉีดสเปรย์ล้างพอฉีดสเปรย์ล้างเสร็จปุ๊บก็ต้องดูพวก อินเตอร์ให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะพวกท่อยงท่อยางแล้วก็
กลับรถไปหลังแท็กซี่ก่อน
ท่อไอเสียอาจจะ รั่วหรือแตกเป็นไปได้
เสียงก็ออกแน่นๆชัดเจน มันจะเป็นไปได้อะไร air four ตันรถวิ่งไม่ออกควันไม่มีมึงก็รู้อยู่ ไม่ได้ act นะแต่จะบอกว่าควรถามลูกค้าให้มากกว่านี้รายละเอียดมันควรจะชัดเจนกว่านี้ ยังออกอยู่ไหม
ครับ
ควันยังออกอยู่ ควันเยอะอยู่ ตัวกระป๋องไม่ทำงาน เราเขาถ่ายคลิปอยู่ กลับร้านเลยตัวนั้นเสีย จริงอะรู้แต่แรกกูรู้แต่แรกแล้วว่าอะไรเสียแต่ยังไม่รู้ว่า มันเสียเพราะอะไรคือรู้แล้วว่า แบบเนี้ย ไอตัวคุมเทอร์โบเนี่ยมันไม่ทำงานแต่คราวนี้มันไม่ทำงานเพราะอะไรสายลมผิดเซ็นเซอร์เสียหรือเกิดจากอะไรก็ต้องดูอีกทีนึง มีแค่สองอย่างท่อยางแตกกับไอเนี่ยแหละ ที่เสียเนี่ย แต่จากอาการแล้วท่อยางไม่แตกแน่นอน ก็สรุปแล้วภารกิจนี้เจ๋ง น่าจะเสียเวลาไปอีกนานครับ ต้องฝึกฝนอีกนะเรา กว่าจะได้ขนาดนี้กลิ่นตัวต้องขนาดไหน เจ๋งบอกพี่แม่งบูลลี่กลิ่นตัวผมอะ เมียมึงยังบ่นเลย ใครจะไปบูลลี่ สตาร์ทหน่อย ดับเลย
น้ำกินอะไรร้อน
วัดบูทใส่ก่อนหรือใส่ทีหลังแม่พี่
ใส่ก่อนครับ
ใส่ก่อนเหรอ
เชียร์ต่อติด ก็ถูกแล้วเนี่ย
อ๋อแต่แกบอกว่าเส้นใหญ่ไปไหน
เส้นใหญ่ไปกองเอ้ยไปกระป๋องครับ
นี่มันไปกองนี่เส้นใหญ่เนี่ยดูสิเอาดู
ก็ลองจับดูดิว่าไหนมันดูด
มันไม่ดูด2อันเลยตอนนี้น่าจะเสียแล้ว
มันก็เสียเลย
แต่อยากรู้ว่ามันเสียได้ไงเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนอินเตอร์ก่อนที่จะมาหาเรา เอ้ยเปลี่ยนทีหลัง แต่เขาบอกอาการเป็นก่อนแต่ตอนนี้คือตัวนี้มันเสียเพราะว่า มันเสียบอีกแบบหนึ่งมา ถูกแล้วตะโพสอันนี้ อยู่อย่างนี้ถูกแล้วอันนี้กอง แต่ทำไมตำแหน่งอันนี้มันแปลกๆ
เมื่อไหร่จะไปดูมิโก้
เอาง่ายๆตัวนี้เสีย แปลงกระป๋องอัดไฟใหม่จบเลย ต้องเปลี่ยนใส่กระป๋องไม่เกตพี่
ได้ครับ
เป็นที่กระป๋อง
เปลี่ยนเลยครับ
แต่ว่าสาเหตุผมไม่รู้ว่าสายนี้มันสลับหรือเปล่า
เดี๋ยวนะพี่ถ้าเกิดเปลี่ยนกระป๋องแล้วเนี่ยหายนะพี่นะ
หายแน่นอน 100%
ครับ
ไอ้เปลี่ยนกระป๋องเนี่ยหายแน่นอน
ครับผม
คือถ้าเจอปัญหาเนี่ยคือเจอว่าแก้อะไรอ่ะรู้แล้วว่าแก้อะไรแล้วหายแต่ว่าไอ้ที่ว่าเกิดจากอะไรเนี่ยตอบไม่ได้เพราะผมไม่แน่ใจว่าสายนี้มันสลับกันหรือเปล่าสองเส้นนี้
ไม่ขอแค่หายนะพี่อ้วนเพราะว่าจะ
ถ้าหายแน่นอนถ้าสมมติไม่ได้ติดใจว่าเกิดจากอะไรอ่ะหายแน่นอน
ครับผม
ก็มีใส่กระป๋องแล้วก็ปิดโค้ดเพิ่มแค่นั้นเอง คือถ้าไม่ติดใจว่าเกิดจากอะไร ก็ แก้ง่ายเลยแต่ถ้าให้หาสาเหตุก็จะสักพักหนึ่ง เดี๋ยวรอช่างอามาตั้งกระป๋องนะฮะ พาไปดูตอนที่มันจบแล้วอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วนะฮะ เปลี่ยนกระป๋องเวทเกตนะฮะตอนนี้น้องปรับบูทคร่าวๆไว้เดี๋ยวเราไปลองดูก่อนว่า หายหรือยัง
รู้สึกแล้ว รู้สึกแล้ว
ว่าล้างแอร์โฟนแล้วแรงขึ้น
ไม่ใช่ วิ่งดีว่าวิ่งได้แล้วเนี่ย
ท่ออินเตอร์รั่ว กูเลยเชื่อมึงเลยท่ออินเตอร์รั่ว กูจะรั่วแทน อันนี้ก็รู้แล้ว
ใช่
ว่าแอร์โฟนสกปรก
แต่แอร์โฟนสกปรกต้องไม่มีควัน
ไม่แน่นะเว้ย วันนี้มันก็ควันดำ ดูดิมีควันเปล่า
ไม่มีควันเลย ไอ้28จริงด้วย
เป็นไง
ไอ้โคตรเฟี้ยวเลย
ของจริงวะล่ะ ไอ้โอ๊ตนี่มันไม่ธรรมดาจริง
เอ็งนี่มันขั้นเทพ
นี่มันโอ๊ตปู่ช้างอ้วนนะเนี่ย เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะเป็น3อแล้ว
3อ
4อนี่หว่า
โอ๊ต
โอ๊ตอาร์มอ้นปู่ช้างอ้วน4อว่ะ มึงมานอกสังกัดดีกว่า เจ๋งต่างพดท็อปเนี่ย นอกสังกัดไอ้พวกนี้ไม่มีสังกัด โชว์ให้เขาดูไหม ว่าเราอ่ะจบจริง
มาพี่เบียร์
อ๋อ รู้เรื่อง ต้องบอกไว้ก่อนนะครับอาการนี้ก็คือตัวคุม VGS มันเสีย เกิดจากอะไรเนี่ยไม่ชัวร์ ก็ เกิดได้อย่างหลายอย่าง แต่ว่าพี่เขาไม่ได้ติดใจสาเหตุ ผมก็อยากจะหาแหละว่า เกิดจากอะไรเพราะว่าเห็นเขาใส่อินเตอร์มา เสียบสายลมแต่เขาบอกว่าเป็นก่อนหน้านี้ ก็ต้องดูอะแดปเตอร์วัด boost เพราะว่า ผมเห็นนะแอบเห็นอะแดปเตอร์วัด boost เนี่ย กาวเยิ้มเลย เห็นป่ะสีแดงอ่ะ
เห็นอยู่
ถ้าสมมุติ ในอะแดปเตอร์วัด boost เนี่ย กาวมันหลุดเข้าไปที่เซนเซอร์ MAP ไปคาในร่องเซนเซอร์ MAP พอดีถ้าเข้าเครื่องไปก็อีกกรณีหนึ่งถ้าไปคาที่ตรงเซนเซอร์ MAP ก็จะทำให้ตัวคุม VGS เนี่ยทำงานผิดพลาด ก็มีโอกาสได้ ส่วนคันนี้ จบไม่ต้องล้าง air flow
ใช่
ไม่ต้องขันท่ออินเตอร์
ใช่ ภูมิแพ้กรุงเทพ
เหม็นคนไม่อาบน้ำ จริงบอกผมก็ไม่อาบทุกวันนะพี่ แต่วันนี้ผมจะเบี้ยวเป็นพิเศษ
เดินวุ่นอยู่คนเดียว
ไม่ได้เดินวุ่นหรอกไอ้เหี้ยเปลี่ยนกองกันนั่นแหละ เปลี่ยนกองคนเดียวได้ไหมเจ๋งได้พี่ ก็ยังชอบเลย เจ้าของไม่น่ารีบทักเลยอ่ะกูกะจะให้มึงแบบ เอ้าเหี้ยไปเนี่ยเจ้าของเดินมาก่อนเลยพี่เจ๋งคิดผิดแล้วได้ยินด้วยนะ อยู่ข้างหลังได้ยินด้วย
หนึ่งสอง
โอเค
เก่งมากพี่สั่นมากนะครับได้ถ่ายรูปกับพี่เนี่ยครับ เนี่ยครับ
โอ้มือสั่น
ครับ
เหงื่อออกมือเลยสงสัยหนีเมียมา
ครับ
ก็ยังไม่สั่งพี่บอกยังไม่สั่ง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ